อุ้ย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงทุกๆท่านนะครับโอ้ห่างหายไปหลายวันนะครับวันนี้มีเวลามานิดนึงต้องเข้ามาตอบคำถามหน่อยครับ มันมีปัญหาโลกแตกครับเพื่อนๆครับที่เพื่อนๆถามกันมานะครับโทรมาถามผมกันใหญ่เลยครับว่าเอาไงดีเนี่ย มีที่อยู่ไร่นึงเนี่ยปลูกมะยงชิดได้กี่ต้น มีที่งานนึงจะปลูกได้กี่ต้นมีห้าไร่จะปลูกได้กี่ต้นโอ้โหมันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆครับเพื่อนๆครับโอ้โห มาอธิบายก่อนนิดๆนะครับ เพื่อนๆครับ ผม อ่าจากวันนี้นะครับจะให้คลิปนี้เป็นคำตอบเลยว่าเราจะเลิกถามกันเลยครับว่าหนึ่งไร่ห้าไร่สิบไร่จะปลูกมะยงชิดได้กี่ต้นครับเพื่อนๆไม่ต้องถามผมหรือถามใครนะครับถามตัวเองครับถามตัวเองตัวเราที่เราจะปลูกนี่แหละครับว่าเราจะเอาไว้ต้นแค่ไหน
Okay.
ต้นขนาดไหนครับ นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้ เราจะเว้น จากขอบที่ขอบทางของเราอ่ะประมาณกี่เมตรนะครับ และมาดูกันครับผมจะพาไปดูว่าตัวอย่าง แต่ส่วนของผมเนี่ยไม่ได้ปลูกเป็นแปลงเป็นอะไรตรงเป๊ะตรงอะไรเพราะว่าผมทำส่วนผสมนะครับมันมีหลายอย่างในส่วนนี้นะครับผมก็จะให้ดูมีต้นเล็กต้นน้อยแต่ผมเอามาเป็น แนวทางนะครับเพื่อนๆแนวทางให้เพื่อนๆเอามาคิดกันว่า จะปลูกกันอย่างไรดีนะครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับขั้นแรกครับเพื่อนๆเราต้องมาดูกันตั้งแต่เริ่มเลยว่าเราจะเอาไว้ทรงพุ่มแบบไหนนะครับผมก็มีหลายไซส์ให้เลือกดูนะครับอย่างนี้ครับเนี่ย อันนี้ผมใช้ตลับเมตรนะครับนี่ตลับเมตรอันนี้ผมวัดดูแล้วนะครับทรงพุ่มอันนี้ ประมาณ พุ่มประมาณเมตรห้าสิบครับ เมตรห้าสิบคือต้นเล็กนะฮะความสูง ก็ประมาณสองเมตรนี่ครับแต่ตัวเนี้ย ก็คงไม่มีใครที่จะไว้ต้นขนาดนี้นะครับมันเล็กเกิน แต่ถ้า แรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละมันก็จะดูแลง่ายทรงขนาดนี้ยังยังดูแลง่ายอยู่นะครับแต่พอถ้าเกิดมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงแบบทรงนี้ครับเนี่ย ทรงนี้ อันนี้ทรงนี้ ทรงพุ่มนะครับวัดจากโคนต้นออกมาถึงริมนะครับ ข้างละเมตรห้าสิบนะครับก็เป็นทรงพุ่มนี้ก็คือสามเมตรเดี๋ยวจะให้ดูตลับเมตรนะครับ นี่ครับการวัดเราวัดกันอย่างนี้ครับคือวัดเริ่มจากแต่โคนต้นนะครับโคนต้นวัดออกมาถึงทรงพุ่มชายด้านนี้นะครับ ชายด้านนี้ก็คือเนี่ยถือกิ่งมันที่ยืดออกมาเลยนะครับอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ อ่าเมตรห้าสิบนี่นะครับเมตรห้าสิบอ่า ได้เห็นละเมตรห้าสิบสองข้างมันก็คือสามเมตรอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าทรงพุ่มประมาณสามเมตรครับความสูงก็พอๆกันครับประมาณ สามเมตรสามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบนะครับอ่ะเนี่ยทรงพุ่มอย่างเงี้ยขนาดนี้เนี่ยสามเมตร นะครับออกไปข้างละเมตรห้าสิบหรือว่าบางคนก็อาจจะไว้ต้นใหญ่เลยครับแบบนี้ครับนี่โอ้โห นี่ครับ โอ้ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะต้นขนาดทรงพุ่มเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ วัดจากโคนต้นนะครับนี่ครับวัดจากโคนต้นมานะครับ ดูตลับเมตรนะครับ ตรงนี้จะได้ที่ สามเมตรห้าสิบครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้นนี้นะครับที่สูงๆนี่เนี่ยทรงพุ่มก็เจ็ดเมตรนะครับนี่ครับผมพามาดูต้นนี้ก่อนอ่าต้นนี้นะครับทรงพุ่มอ่านี่นะครับ ทรงพุ่มอันเนี้ยสามเมตรเท่าเมื่อกี้แหละแต่นี้ความสูงมันจะสูงกว่าหน่อยผมไม่ได้ตัดยอดมันเนาะผมเอาไว้ทำกิ่ง อ่ะนี่นะครับ ทรงพุ่มมันสามเมตรเท่าต้นเมื่อกี้นะครับแต่ระยะห่างสองต้นเห็นไหมครับจากต้นนี้ถึงต้นนี้ผมวัดแล้วได้สามเมตรแปดสิบซึ่งผมพอใจใน ระยะนี้เพราะว่าเนื้อที่ผมมันน้อยนะครับ สามเมตรแปดสิบแต่ทรงพุ่มสามเมตร ก็จะเหลือที่ว่างกลางแค่แปดสิบเซนนะครับเนี่ยพอเดินได้พอเดินได้ครับ อย่างเงี้ยแล้วผมก็จะแต่งกิ่งเอาแต่งกิ่งทุกปีทุกปีเพื่อไม่ให้มันกว้างไปกว่านี้ไม่ให้มันชนกันนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือใครจะให้กว้างกว่านี้เป็นสี่เมตรห้าเมตร แล้วก็เลือกไว้ทรงพุ่มเอานะครับ อันนี้ สามเมตร ห่างแปดสิบเซนนะครับเพราะระยะห่างสามเมตรแปดสิบนะครับ นี่ครับไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นทรงพุ่มทรงพุ่มตัวนี้สามเมตรนะครับทรงพุ่มสามเมตรสามถึงสี่เมตรนะครับระยะห่างสามเมตรแปดสิบซึ่งบางคนที่บอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไว้สี่เมตรล่ะถ้าเกิดระยะห่างสี่เมตรเราก็จะมีพื้นที่เหลือ ตรงกลางประมาณเมตรนึงครับ <laughs> เนี่ยระยะห่างนะครับจากชายมันนะครับถึงชายด้านนี้ถึงด้านนี้นะครับมันก็ มันเดินได้เดินได้แต่ก็ไม่ถือว่าสะดวกนักนะครับอันนี้ ใครจะไว้แบบนี้ก็ได้นะครับลองเลือกดูก่อนนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะครับที่ต้นเมื่อกี้ต้นใหญ่ทรงพุ่มเจ็ดเมตรที่ผมบอกนะครับ อ่ะอันนี้ดูทรงพุ่มเมื่อกี้นะครับเจ็ดเมตรที่ผมบอกนะครับเจ็ดเมตรโอ้โหสูงแบบมากอะสูงมากนะครับ สูงผมว่าน่า น่าจะเกินเจ็ดเมตรนะครับสูงเนี่ยสูงถึงยอดบนเลยอันนี้ผมไว้แต่มันปลูกนานแล้วครับอันนี้ระยะห่างของต้นนะครับ โอ้ยมีสายน้ำด้วยเพิ่งให้น้ำไปเมื่อเช้า อ่านี่ครับเห็นไหมฮะระยะห่างจากต้นนี้นะครับถึงต้นนี้ผมวัดละสี่เมตรยี่สิบครับ เพื่อนๆที่บอกว่า ปลูกสี่เมตรได้ไหมนี่ครับสี่เมตรถ้าไว้ ถ้าไว้ทรงต้นใหญ่สุดท้ายแล้วมันจะแน่นอย่างนี้ครับเนี่ย ผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับมันจะชนกันครับมันจะชนกัน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมันมา บ้านผมเรียกมันแย้งกัน <laughs> มันแย้งกัน มันชนกันมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเก็บลูกยากมันจะบางทีเรื่องโรคและแมลงมันอาจจะมีได้ดูแลไม่ถูกแต่อันนี้ผมแต่งกิ่งข้างบนมันโล่งครับอันนี้มันเย็นละนะ เนี่ยสามต้นผมดูให้ดูเลยนะสามต้นของผมก็ระยะเดียวกันเลยเพราะเมื่อก่อนปลูกคือต้องการเนื้อที่ให้ได้มากที่สุดครับ พูดง่ายๆว่า <laughs> งกงกงกครับ <laughs> นี่ครับโอ้โหอันนี้กิ่งฮักมา นี่ครับระยะห่าง มาสี่เมตร เนี่ยถ้าเกิดจะไว้ต้นเจ็ดเมตรอย่างนี้นะผมแนะนำนะเพื่อนอยากอยากจะให้มันมีช่องว่างก็ต้อง เว้นระยะห่างของต้นให้เป็นหกเมตรถึงแปดเมตรนะครับถ้าต้นขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไว้สี่เมตรแค่นี้ก็ ลองเลือกดูว่าให้ทรงพุ่มมันเล็กลงนะครับนี่แหละคือการบริหารจัดการเองไม่ต้องไปถามใครเลยครับอันนี้ชัดเจนมากนะครับนี่แหละครับและเราก็จะลืมคำถามไปเลยว่าปลูกเท่าไรเท่าไรเราลองดูนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยผมปลูกนะครับในพื้นที่ของผมมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมโดยตรงนะครับผมก็จะเลือกปลูกเอาตรงที่มันว่างนะครับตรงไหนที่มันว่างมันใช้ประโยชน์ได้ก็จะปลูกอย่างนี้ต้นเล็กผมก็ปลูกนะครับ ตรงไหนปลูกได้ปลูกแล้วก็เลือกดูว่าจะเว้นระยะห่างเท่าไรเท่าไรนะครับ มันอยู่ที่การบริหารจัดการของเรานะครับนี่นี่เหมือนกันเนี่ยทรงนี้ก็เหมือนกันทรงนี้น่าจะประมาณ หกเมตรนี่นะครับแต่สูง มีทุกไซส์ครับมีทุกไซส์ของผมมีทุกไซส์เนี่ย ผมก็จะปลูกไว้แต่ถ้านี้ มันโตผมก็แต่งกิ่งไป นะครับอ่ะโอเคนะครับมาคุยกันนิดนึงครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างนะครับได้เห็นแล้วนะครับต่อไปนี้จบไม่ต้องถามกันเลยนะครับอ่ะผมจะแนะนำให้ชัดๆอีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับ พื้นที่ของเราเนี่ยถ้าเกิดตีง่ายๆนะหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่นะครับมันจะกว้างสี่สิบเมตร สี่สิบเมตรหรือเขาเรียกว่ายี่สิบวาเนี่ยแต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆก็สี่สิบเมตรคูณสี่สิบเมตรครับ แต่บอกตรงๆเลยว่าที่ทุกคนถามมาผมไม่รู้ว่าที่แต่ละคนมันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าเป็นที่สามเหลี่ยมชายธงเป็นยังไงไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปอิงแนวนี้ เราเริ่มวัดจากขอบคันที่เราเลยครับว่า เราจะเอาห่างเท่าไหร่นะครับ เอาปากกามาเลยวาดกระดาษดินสอมาก็ได้วาด วาดแนวแนวที่เราเลยว่าเรามีกว้างคูณยาวเท่าไหร่วัดก่อนวัดให้มันได้เนื้อที่ก่อนนะครับแล้วก็วัดจากขอบมาวัดตรงไหนนะแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ แล้วเราก็ดูว่าเราจะเอาห่างเท่าไหนเราดูในใจเราแล้วตอนนี้เราเราดูคลิปเรารู้แล้วครับว่าจะเอาต้นขนาดนี้จะเอาต้นขนาดนี้เราห่างไหนก็ค่อย วัดมาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาเอาจากคันที่มาเลยครับเอาจากคันที่มาเลยแล้วก็วัดเอาตารางเมตรมาสัก สามสี่สองสามเมตรนะบุกต้นแรกแล้วก็เรากาทรงพุ่มเลยว่าเราจะเอาทรงพุ่มไปที่ไหนวัดตารางเมตรเลยแล้วก็ดึงมาเราจะเอาพื้นที่การใช้สอยอย่างไงวัดเลยครับอย่าไปใช้การกล่าวให้หนึ่งไร่เอากี่ต้นมันเทียบปัญญายางอย่างนั้นมันลำบากครับมันไม่ใช่เราไม่ได้ปลูกตรงแถวเป๊ะเป็นดำนาข้าวแบบเครื่องอะไรแล้ว เราต้องปลูกแบบให้มันบางทีเนื้อที่มันไม่เอื้ออำนวยมันเป็นยอกเป็นแยกเป็นหล่อมเป็นแหลมอะไรอย่างงี้ก็ ต้องมันต้องต้องเลือกปลูกเอาตรงไหนที่มันปลูกได้เราต้องคิดว่าตรงไหนที่มันมีที่แคบเราก็ปลูกต้นไว้ต้นเล็กๆหน่อย นะฮะไว้ต้นเล็กๆหน่อยให้มันมีเนื้อที่ ได้ ตรงไหนมันกว้างก็ปลูกให้เออจะเอาไว้ใหญ่ก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องเอาไว้ต้นเท่ากัน อย่าไปเน้นความสวยงามนะครับ เราไม่ต้องมาโลกสวยกันนะครับ เอาใช้จริง เอากินจริง ปลูกจริง ได้กินจริงอะไรเงี้ย ไม่ว่าหลังบ้านหรือตรงไหน ถ้ามันมีที่ขนาดไหน เราดูเลยว่าเราจะเอาห่างแค่ไหน ทรงพุ่มพอมันโตแล้ว คิดถึงตอนโตเป็นเกณฑ์ครับ ว่ามันโตแล้ว มันจะชนกันไหม อะไรแค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แล้วพบกันใหม่ดีกว่าในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อน ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ รีบไปปลูกเลยครับ รีบไปปลูกเลย